มาดูวิธีการติดตั้ง Chrome OS ในคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กที่เป็นสเปคไม่แรงกันนะครับ เพื่อใช้งานได้แบบสบายๆเหมือนแท็บเล็ต อ่าวิธีการทำยังไงขั้นแรกเลยไปที่ตัว Google Chrome นะ เราจะไปโหลดตัวสร้างแฟลชไดรฟ์ก่อนนะครับ ไปที่ตัว extension นะนะครับ จุด สาม จุดเลือก extension จากนั้นกดเข้าเมือง extension ครับ เราจะทำการโหลดตัว extension เพื่อทำการสร้างแฟลชไดรฟ์อ่ะโอเค ก็กดเข้าตัวนี้นะครับ พอเข้ามานะครับ ให้เราพิมพ์ค้นหา extension นะครับ extension หรือเรียกว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือส่วนขยายนะครับ ส่วนเสริมหรือส่วนขยายนะ ให้พิมพ์คำว่า Chrome OS ลงไป แบบนี้ อ่าโอเค พิมพ์ลงไปแบบนี้เสร็จปุ๊บ กดค้นหาครับ พอเรากดค้นหาเราจะเจอตัวนี้นะครับ เนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวสร้างที่เป็นรูปเครื่องมือนะ อันที่สองนะครับ เนี่ย Chromebook Recovery Utility ตัวนี้นะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ พอเราเข้ามาตรงนี้ให้ทำการกด add Google add Chrome นะ add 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 extension อ่า ก็คือเพิ่มส่วนขยายนั่นเองนะครับ พอเพิ่มเสร็จตัวส่วนขยายก็จะไปอยู่ข้างบนนะครับ ให้เราสามารถเรียกใช้งานได้ มันให้ใส่เมลไม่ต้องสนใจครับ กดตัวนี้เข้ามาป๊าบขึ้นมา เสร็จเรียบร้อยนะครับ มันจะให้เราทำการสร้างทีนี้ ให้เราเอาแฟลชไดรฟ์เสียบเข้ากับโคมอ่าคอมของเราหรือโน้ตบุ๊กเรานะครับ ที่กำลังทำอยู่เนี่ย เสร็จแล้วเราก็ทำการเลือกแฟลชไดรฟ์นะ อ่า ก่อนก่อนอื่นนะครับ เราจะทำการเลือกตัวนี้ก่อนนะครับ รูปแบบของตัวติดตั้งนะครับ ให้เราเลือกเป็นนี้ Google Chrome ตัวนี้นะครับ อ่า Google Chrome OS Effect นะครับ แล้วข้างล่างก็เลือกตามนั้นเลย มีอันเดียว เสร็จเรียบร้อยนะครับ มันจะให้เราเลือกแฟลชไดรฟ์นี้ก็ทำการเลือกแฟลชไดรฟ์กดถัดไปปั๊บเข้าไปนะครับ อ่า จากนั้นนะครับ มันจะทำการเริ่มสร้างสร้างอ่าตัวติดตั้งในแฟลชไดรฟ์ให้เรานะครับ เหมือนกับสร้าง Windows ในแฟลชไดรฟ์อะนะครับ แต่ตัวนี้มันมันทำง่ายนะครับ เพราะว่าเราสามารถอ่าโหลดได้ในส่วนขยายของ Google Chrome ในคอมเลยนะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรอยู่นะครับ ประมาณสักเกือบ ยี่สิบ นาทีนะในการสร้างตัวนี้ ตัวนี้ผมรีคลิปนะครับ มันจะเร็วหน่อยนะครับ อ่าแล้วก็ปล่อยให้มันทำการติดตั้งไป แฟลชไดรฟ์ที่ใช้แนะนำว่าน่าจะ สิบหกถึงสามสิบสอง จิกนะครับ นะ สิบหก ขึ้นนะ สิบหก ขึ้น ตอนนี้แฟลชไดรฟ์ที่มีขายตามพวก Advice หรือพวก เจ ไอ บี หรือ Banana เนี่ย น่าจะ สามสิบสอง ขึ้นแล้วมั้งนะครับ สิบหก แทบจะไม่มีขายแล้วนะครับ เพราะว่า สิบหก กับ สามสิบสอง ราคาจะไม่ต่างกัน ไม่ต่างกันถึง ห้า บาทอะนะครับ ถ้าเราไปซื้อเนี่ยนะครับ ตัว สามสิบสอง จิกก็ราคาประมาณสักร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ บาทประมาณนี้นะครับ โอเค อ่ะเราก็ปล่อยให้มันสร้างไปนะครับ จะใช้เวลาพอสมควรอยู่นะ ถ้าไหนที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆในช่องสอนออนไลน์ ติดปัญหาตรงไหนทักสอบถามได้นะครับ ตัวนี้หลังจากสร้างเสร็จเดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งต่อนะครับ ดูให้จบนะ นะครับ หรือท่านอยากดูอ่ารีไปดูตอนติดตั้งเลยก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่มันสร้างตัวนี้เสร็จเนาะ ไม่งั้นมันจะนานครับ อ่า โอเค ตัดมานะครับ ตอนนี้ก็สร้างเสร็จเรียบร้อย ถ้าสร้างเสร็จจะขึ้นแบบนี้ครับ ที่มีเครื่องหมายถูกเห็นไหม อ่า จากนั้นเราก็ทำการกดโอเคตกลงไป จากนั้นเราก็ทำการถอดแฟลชไดรฟ์ที่เราสร้างเนี่ยครับ มาที่คอมรุ่นเก่านะ นะครับ ทีนี้พอมาที่คอมรุ่นเก่าให้ทำการบูตแฟลชไดรฟ์นะครับ ทำการบูตแฟลชไดรฟ์ ให้เราทำการบูตแฟลชไดรฟ์เข้าไปนะครับ โดยการเข้า BIOS แล้วก็ทำการเลือกบูตแฟลชไดรฟ์อ่ะนะ จากนั้นพอบูตแฟลชไดรฟ์เสร็จปุ๊บนะ มันก็จะเข้าสู่หน้าติดตั้งแบบนี้เลยนะครับ Chrome OS Flex นะครับ ตัวนี้ อ่า หลังจากบูตได้สักพักนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าติดตั้งทีนี้ เอ่อ สำหรับ เอ่อ คอมหรือโน้ตบุ๊กของเรานะครับ ถ้า ถ้าเราสามารถสัมผัสหน้าจอได้ก็ใช้การสัมผัสหน้าจอเลือกใช้งานได้นะ นะครับ หรือเราจะใช้เมาส์ใช้ ใช้คีย์บอร์ดได้เหมือนกันนะครับ แต่ตัวจอตัวนี้มันสามารถสัมผัสได้ผมก็เลยแตะหน้าจอเลยเห็นไหม นะครับ อ่า พอมาถึงตัวนี้เราก็ทำการติดตั้งนะครับ ทำการเลือกตามนั้นเลย อ่า กดถัดไปเรื่อยๆนะครับ ติดตั้งไม่ยากนะครับ เหมือนกับเซตค่าทีวี อ่า Android ที วี ประมาณเนี้ยนะ นะครับ เพราะว่ามันเป็น Chrome OS เป็น เป็น โอ เอส ที่ทำงานง่ายนะครับ เห็นไหม เราสามารถทำการเลือกนะครับ ขั้นแรกเลยมันจะทำการคัดลอกไฟล์ลงที่เครื่องก่อนนะ นะครับ ตอนนี้มันให้เราทำการเลือก ผมก็ทำการคัดลอกเลือกนะครับ กำลังติดตั้ง Chrome OS Flex เห็นไหม นะครับ อ่า มันจะทำการคัดลอกไฟล์ลงคอม หลังจากมันคัดลอกเสร็จปุ๊บ มันจะบอกว่าตอนนี้คัดลอกข้อมูลเสร็จแล้วนะ ประมาณนี้ มันจะให้เราถอดแฟลชไดรฟ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่า โอเค ตอนนี้ก็ใช้เวลาอยู่นะ นะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยไปเรื่อยๆ เดี๋ยวท่าน ท่านจะได้เห็นว่าเวลามันทำงาน มันทำงานยังไงเนาะ อ่า โอเค หลังจากติดตั้งเสร็จสมบูรณ์แล้วเนี่ยขึ้นแบบนี้เห็นไหม หลังจากมันคัดลอกเสร็จนะครับ มันบอกว่าให้เราทำการถอดแฟลชไดรฟ์นะ อ่า เราก็ทำการถอดแฟลชไดรฟ์ครับทีนี้ อ่า ดูนะ ถอดแฟลชไดรฟ์ป๊าบเข้าไป โอเคปุ๊บอ่าดับเลยเห็นไหมพอพอเราถอดแฟลชไดรฟ์ตัวโน้ตบุ๊กเราจะทำการ restart นะครับทีนี้ นะมันจะขึ้นลักษณะ Chrome OS Fix อ่า Chrome OS Fix ก็ปล่อยให้มันทำงานไปนะครับ พอขึ้นมาอีกรอบทีนี้ เราจะทำการเซตค่าแหละครับทีนี้อ่าตอนแรกมันทำการติดตั้งทีนี้เราก็ เหมือนกับว่าเราทำอีกรอบนะ แต่ตอนนี้มันจะให้เราเชื่อม Wi-Fi แล้วครับ เนี่ยจะมีให้เราเชื่อม Wi-Fi เราก็ทำการเชื่อม Wi-Fi นะครับ เพื่อทำการเซตค่านั่นเอง คล้ายๆกับการเซตค่า Android ที วี นะ หรือพวกอ่า ทีวี Smart อะไรประมาณนี้นะ โอเค แล้วก็ทำการคัดลอกอ่าทำการเลือกนะครับ เลือกการติดตั้งทีนี้ของระบบนะแล้วก็ทำการเลือกไป ตอนนี้ผมรีคลิปนะครับ เพื่อให้มันเร็วขึ้นนะ มันก็จะไปเรื่อยๆนะครับ ใช้เวลาประมาณ ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ นาทีนะ ที่ทำเครื่องนี้ นะครับ ก็ไปเรื่อยๆ แต่ถามว่าง่ายไหมง่ายมากนะครับ ง่ายมากทำง่ายเลย นะครับ คอมรุ่นเก่าๆของใครที่เป็นคอมที่ใช้ Windows แล้วมันช้ามันแหลก ลองมาใช้ตัวนี้ดูนะครับ การติดตั้งก็ติดตั้งง่ายนะครับ แค่เราสร้างลงแฟลชไดรฟ์แล้วก็เอามาใช้ในการติดตั้งตัวนี้ โอเค ตัวนี้ก็ให้สร้างบัญชี พอมาถึงตัวนี้จะเห็นว่าเขาให้เราสร้างบัญชีของ Google นะครับ เพื่อเราจะได้ใช้คุณคุณสมบัติหรือคุณลักษณะของของลูกเล่นต่างๆของ Google ไม่ว่าจะเป็นพวก Office หรืออะไรต่างๆที่อยู่ใน Google Drive อะนะครับ เราสามารถเข้าใช้งานได้ตัวนี้ นะครับ หรือพวกต่างๆอะนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นของ Google เนาะ นะครับ ก็กดถัดไปเรื่อยๆนะครับ ก็กดถัดไปนะครับ ตัวนี้มันให้เราทำการสร้างรหัสผ่านล็อกหน้าจอนะ นะครับ แล้วก็ทำการสร้างสร้างง่ายๆเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็ได้นะครับ อ่า ตัวนี้ก็กดถัดไปนะครับนะ ก็เป็นภาษาไทยเลยนะครับ ในการทำเนี่ยตอนนี้จะเสร็จละเห็นไหมอ่า เข้ามาเรียบร้อยนะครับ พอเข้ามาเสร็จนะครับ แล้วมันก็จะมีแอปให้เราเลือกใช้งานได้เลยทีนี้ ก็เหมือนกับแท็บเล็ตเหมือนกับจอทีวีเลยนะครับ โอเคครับ วิธีการก็ไม่ยากนะ ก็เอามาฝากกันนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดติดตามครับ ความรู้ดีมาเรื่อยๆ